เบาะนะก็จะมี Memory Package ให้มาด้วย 2 ระดับนะครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีกล้องฝั่งซ้ายนะ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยจะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ หลังพวงมาลัยเป็น Paddle Shift นะฮะ และคันนี้นะครับ ก็ยังมีระบบ Navigator มาให้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปั๊บชัยเชื้อบายเก่งพระราม 9 นะครับ เราอยู่ที่เก่งพระราม 9 ที่เดิมของเราแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราก็อยู่กับรถนะฮะ Honda Accord นะฮะแล้วต้องบอกเลยคันนี้นะฮะเป็นตัวท็อปด้วยเครื่องยนต์ 2.4 ได้สีเทาดำๆหล่อๆขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเลยว่าสเปคคันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วรถสวยขนาดไหน ไปดูกันเลยครับสำหรับไฟด้านหน้าก่อนหน้าตาของเขานี่ LED กระจังหน้านะฮะให้ความดุดันสปอร์ตมากขึ้นกว่าก่อนตัวที่จะ minor change นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้า กันชนด้านล่างของเขาเนี่ยจะมีแถบโครเมียมมาให้ด้วยและคันนี้ล้อนะครับขอบ 18 นะครับ เต็มซุ้มแน่นอนและยางคันนี้นะยางนะฮะปี 2020 ขอบ 18 หล่อๆเลย แล้วก็กระจกมองข้างคันนี้นะฮะก็ยังมีกล้องนะฮะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสวยด้วย LED ด้วยตรงนี้นะแล้วตรงนี้ก็มีแถบโครเมียมให้รถเนี่ยดูหรูหรามากขึ้นสำหรับคันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับเป็นเบนซินนะครับซ้ายขวานะครับไม่มีการขยับนะครับแผ่นสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาและตัวคานเนี่ยเดิมเลยนะครับไม่มีการไล่คานไม่มีการเกิดอุบัติเหตุไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าว่าด้านหลังคันนี้ สวยขนาดไหนไปดูเลยไปดูด้านหลังกันเลยนี่ด้านหลังของเขา minor change แล้วมาพร้อมไฟ LED นะครับไฟเบรก เวลาขับกลางคืนนี่รุ่นนี้นะฮะสวยงามมากแล้วดูนะฮะมีแถบโครเมียม ด้านบนฝากระโปรงกันชนด้านล่างทำให้รถเนี่ยดูมีความหรูหรามากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นโครเมียม Accord เครื่องยนต์ iVTEC นะครับแล้วตรงนี้สติ๊กเกอร์เปิดเวลาเปิดฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะครับ และตรงนี้ยังมีกล้องมองหลังให้นี่เขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ นี่กว้างขวางมากนะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากด้วยยางอะไหล่เครื่องมือนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับของหัวน็อตไม่มีการแกะมาเลยรถนี่คือสภาพเดิมๆออกจากห้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ภายในกันบ้างดีกว่าว่าสวยขนาดไหน ออปชั่นเยอะขนาดไหนไปดูเลยครับเราอยู่ในห้องโดยสาร Accord ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปั๊บจะพาไปดูเลยว่าออปชั่นคันนี้นะฮะตัวท็อปคันนี้มีอะไรกันบ้างไปดูเลยทีละอย่างเลยเข้ามาอย่างแรกเลยนะฮะดูนะครับสีเบาะนะครับเป็นสีครีมแล้วที่สำคัญนะสีนี้ทำให้ดูรถดูไม่อึดอัดกว้างขวางด้วยนะฮะและที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับเบาะนะก็จะมี Memory Package ให้มาด้วย2ระดับนะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะฮะพวงมาลัยนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย Multifunction นะฮะฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอนะฝั่งขวานี่เป็น Cruise Control นะฮะแล้วก็หลังพวงมาลัยเป็น Paddle Shift นะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดส่วนเรือนไมล์ด้านหน้านี้ก็มีสามารถวัดแล้วกันตรงคอนโซลกลางของเขานะครับ Accord คันนี้นะฮะก็ทำให้ดูมี2ระดับดูให้มีมิติมากขึ้นดูสวยงามมากขึ้นจอนี้นะฮะก็เป็นจอ Touch Screen ใช้งานทั่วไปและคันนี้นะครับก็จะมีระบบ Navigator มาให้ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรต่างๆสมาร์ทโฟนได้เลยนะฮะคันนี้นะครับก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยแล้วที่สำคัญเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะมีกล้องฝั่งซ้ายนะเวลาเราเลี้ยวเนี่ยจะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับแอร์แยกอิสระนะครับซ้ายขวานะฝั่งนี้อยากร้อนอยากหนาวเราเลือกได้เองเลยนะตามใจชอบของเราตรงนี้นะฮะก็จะมีลายไม้แซม ลายไม้สีเทาดำๆนะครับแซมตรงนี้นิดนึงเลื่อนถัดมาตรงคอนโซลกลางเนี่ยตรงเกียร์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นช่องเก็บของก็จะมีสายเสียบชาร์จ USB จากตรงนี้นะครับมีให้1ช่องนะฮะและคันนี้ คู่มือ ครบนะครับนี่ ของ Honda อยู่ครบลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับสภาพนะครับต้องบอกเลยนะครับรถปี 2017 คันนี้ ดูนะครับเหมือนใหม่มากตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาก็เลยเอารีบมาถ่ายรีวิวแต่พอล้างขัดเคลือบสีนะครับคาสปาแล้วใหม่กว่านี้แน่นอนไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าด้านหลังคันนี้ มีอะไรกันบ้างกว้างขนาดไหนตามมาดูด้านหลังฮะเอาละครับเราอยู่ในห้องโดยสารตอนหลังนะฮะเข้ามานี่นะครับเบาะที่มาปรับตะกี้เหลือๆจากเบาะที่ขับจริงตะกี้นะครับแล้วก็นี่ดู legroom แล้วก็ headroom นี่เหลือๆเลยนั่งนี่สบายเลยนี้ก็ยังมีไฟมาให้อีกนะฮะทั้งสองฝั่งแล้วด้านหน้าข้างของ Accord นี่ก็จะมีม่านให้เรานะครับนี่สามารถดึงมาปิด แสงเพิ่มเติมได้แผงประตูของเขาก็จะแซมด้วยลายไม้นะฮะและตรงนี้ก็ ช่องแอร์2ช่องเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะวางที่วางเท้าแขนแล้วก็มาพร้อมที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะโดยสารตอนหลังร้อนนะฮะ ให้ คนขับรถเปิดม่านมาให้ได้ด้วยบังแดดได้อีกโอ้โหรับรองเลยนะคันนี้ไม่ต้องร้อนเลยเดี๋ยวเราลองมาดูราคากันดีกว่าว่าราคาคันนี้นะจะตั้งเท่าไหร่นะครับไปดูเลยครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ 799,000 บาทครับเราขายในราคานี้เลยนะครับและยังไม่พอนะครับเรายังมีรับประกันนะครับหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะฮะไม่พอยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มนะครับเอาไปเลยฟรีๆเลยแล้วมาเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปั๊บด้วยนะครับ <laughs> แล้วมาเจอกันที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ